Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับในช่วงของ Deva Tip and Trick นะครับวันนี้เรามาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Storage นะครับทั้งในส่วนของการเช็คสเปคนะครับการเช็คสถานะการทำงาน แล้วก็การทดสอบหรือการ benchmark ประสิทธิภาพของตัวอุปกรณ์ Storage นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้สามารถใช้ได้ทั้งอุปกรณ์ที่เป็น Hard Disk และก็ SSD นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับผมสำหรับจุดประสงค์นะครับของการทดสอบอุปกรณ์เหล่านี้นะครับก็เพื่อเป็นตัววัดประสิทธิภาพการทำงานครับของอุปกรณ์ Storage ว่าสามารถทำงานได้เต็มความเร็วหรือเปล่านะครับผมถ้าทำงานไม่เต็มความเร็วเนี่ยเราก็จะได้มี solution ในการแก้ไขว่า จะทำยังไงนะครับให้ตัว Storage ของเรากลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยการวัดประสิทธิภาพเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเขียนการอ่านข้อมูลนะครับผมซึ่งซอฟต์แวร์ในปัจจุบันที่มีการทดสอบเนี่ยก็จะรวมไปถึงการ ทดสอบในส่วนของค่า access time นะครับการความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของการ random 4K ในการทดสอบ และก็อีกหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของการ setup กันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ซื้ออุปกรณ์ storage มาใหม่นะครับผมขอยกตัวอย่าง SSD แล้วกัน สมมติว่าซื้อ SSD มาลูกหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเรามีการติดตั้งตัว SSD เข้าไปในระบบแล้วเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีการ เข้าไปตรวจสอบในส่วนของตัว BIOS Mainboard กันก่อนนะครับว่าตัว Mainboard เนี่ย มีการเซตโหมดการทำงานของตัว SSD ได้อย่างถูกต้องแล้วหรือยังนะครับซึ่งปกติ SSD เนี่ยจะต้องมีโหมดการทำงานแบบ AHCI นะครับซึ่งถ้าเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการปรับโหมดให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่าจะมีเมนบอร์ดบางรุ่นเนี่ย จะต้องเข้าไปปรับโหมดเองนะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมไปตรวจสอบกันนะครับว่าเป็นโหมด AHCI แล้วหรือยังนะครับผมรวมถึงขั้นตอนการติดตั้งเนี่ย ปกติเนี่ยเมนบอร์ดที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับจะมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็น SATA 3 อยู่แล้วนะครับก็ให้เชื่อมต่อ SSD กับพอร์ตที่เป็น SATA 3 นะครับผมแต่ว่าจะมีเมนบอร์ดรุ่นที่เก่ากว่านั้นนะครับบางรุ่นที่จะมีพอร์ตผสมกันระหว่าง SATA 2 กับ SATA 3 อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีนะครับว่าเราเสียบพอร์ตตรง SATA 3 ได้อย่างถูกต้องแล้วหรือยังนะครับผ่านกันไปในเรื่องของการ setup ตรงนี้นะครับผมในกรณีที่เรามีการติดตั้ง Windows หรือว่าระบบปฏิบัติการบน SSD ที่เราซื้อมาใหม่นะครับเมื่อเราติดตั้ง Windows เสร็จแล้วเนี่ยสมควรที่จะต้องติดตั้งตัวซอฟต์แวร์และก็ตัว driver นะครับเพื่อให้ตัว SSD เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมแล้วในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องครับก็เป็นในเรื่องของตัว driver chipset นะครับแล้วก็ตัว driver SATA นะครับเมนบอร์ดบางรุ่นนะครับก็จะเป็นการแพ็ครวมกันนะครับระหว่างตัว driver SATA มาในตัว chipset แล้วตรงนี้ก็สามารถติดตั้งได้ในทีเดียวนะครับแต่ว่าเมนบอร์ดบางรุ่นเนี่ยจะมีในส่วนของ driver SATA นะครับแยกมาให้โหลดต่างหากนะครับผมก็อย่าลืมตรวจสอบตรงนี้กันด้วยนะครับผมก็เมื่อ setup เสร็จแล้วนะครับตรวจสอบโหมดการทำงานเสร็จแล้ว ติดตั้งตัวซอฟต์แวร์และ driver เสร็จแล้วนะครับนั่นหมายความว่าตัว SSD สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับเราไปแนะนำนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ในการเช็คสเปคเช็คสถานะ และก็การ benchmark หรือว่าการทดสอบประสิทธิภาพกันครับ สำหรับซอฟต์แวร์แรกนะครับที่เราจะมาแนะนำกันนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถเช็คสเปคแสดงสถานะแล้วก็ทดสอบอุปกรณ์ storage ทั้ง hard disk แล้วก็ SSD ได้นะครับในตัวเดียวนะครับ มันเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า AIDA 64 นะครับตัวนี้นอกจากจะเช็คสเปคในส่วน storage ได้แล้วก็ยังเช็คสเปคส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับทั้งในส่วนของ ตัวฮาร์ดแวร์นะครับเช่นใช้ CPU อะไรเมนบอร์ดอะไรแรมอะไรการ์ดจออะไรตัวนี้ก็สามารถเช็คได้หมดนะครับรวมไปถึง ขั้นในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ตัว Windows เนี่ยสามารถเช็คได้อย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับส่วนสำคัญนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับก็เป็นในส่วนของการเช็คสเปคของ Storage นะครับให้ไปเลือกตรงนี้ครับ ตัวแท็บ Storage นะครับฟีเจอร์ที่เราควรจะทราบนะครับต้องมาเลือกที่แท็บของ ATA แล้วก็ Smart นะครับสองอย่างผมคลิกที่แท็บของ ATA ก่อนนะครับอันนี้เรียกได้ว่ามีรายละเอียดให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับไล่มาตั้งแต่ในส่วนของ ชื่อรุ่นนะครับของตัว SSD นะครับผม Serial Number อะไรนะครับเชื่อมต่อผ่าน interface อะไรนะครับผมมีขนาด form factor นะครับขนาดเท่าไหร่นะครับด้านล่างนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่นำให้เราดูซึ่งค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็แสดงสเปคได้อย่างละเอียดเลยก็สามารถดูได้จากตรงนี้ ส่วนต่อมาครับเป็นฟีเจอร์ Smart นะครับสำหรับ แสดงสถานะของตัว SSD หรือว่า Hard Disk คลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ สถานะการทำงานนะครับทั้งในส่วนของ อุณหภูมินะครับในการทำงานนะครับว่าทำงานอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผม สุขภาพนะครับของตัว storage เนี่ยใช้งานได้ 100% ไหมนะครับรวมไปถึงเปิดใช้งานมาแล้วเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะสรุปมาเป็นวันนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการใช้งานนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัว description ต่างๆนะครับผม ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ การทดสอบนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์สำหรับทดสอบ storage มาในตัวเลยนะครับไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรแยกเพิ่มเติมนะครับให้ไปคลิกที่แท็บ Tool นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ Disk Benchmark ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับตรงนี้ เรามาดูด้านขวากันก่อนนะครับตรงนี้ถ้าเรามีการติดตั้ง SSD หลายลูกก็สามารถเลือกได้เลยครับตรงนี้สามารถเลือก test ได้นะครับอันนี้ System ที่เราใช้ทดสอบนะครับติดตั้ง SSD มาตัวเดียวก็ไม่ต้องเลือกอะไรตรงนี้ สำหรับโหมดของการทดสอบครับให้มาคลิกตรงนี้เลยตรง About นะครับก็จะเป็นโหมดของการอ่านข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับผมก็สามารถ test ได้หลากหลายรูปแบบนะครับขอยกตัวอย่างในส่วนของ Read Test Suite แล้วกันตัวนี้ก็เป็นการทดสอบมาตรฐานโดยรวมของตัว SSD ทั้งหมดนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีนี่ การแสดงในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับผมลองกด Start ดูนะครับตรงนี้ก็จะมีการรันในส่วนของ Benchmark ไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็จะมีในส่วนของผลลัพธ์ออกมานะครับในช่อง Result นะครับขอกด Stop ไปเลยกันครับเพราะว่าในส่วนนี้มีการทดสอบค่อนข้างนานนะครับก็ลองไปทดสอบกันได้นะครับ ผ่านกันไปครับในซอฟต์แวร์แรก นะครับที่ชื่อว่า AIDA 64 ต่อไปเรามาดูซอฟต์แวร์นะครับตัวที่2สำหรับแสดงสถานะการทำงาน ซอฟต์แวร์นี้ชื่อว่า SSD Life นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับสำหรับการ เช็คสถานะคร่าวๆของตัว storage นะครับทั้ง hard disk และก็ SSD หัวข้อสำคัญครับตรงนี้ด้านบนเลยเป็นสีเขียวๆนะครับ มีการเขียนว่า the disk is healthy นะครับ หมายความว่า SSD นะครับหรือว่า hard disk ที่ติดตั้งอยู่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับผม ถ้าหากว่าตัว storage นะครับมีการทำงานที่ผิดพลาดเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีแดงขึ้นมาแทนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ดูได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็แสดงว่าทำงานได้ปกตินะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับ มีชื่อของ SSD นะครับ ใช้เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไรนะครับ ขนาดความจุเต็มเท่าไหร่ เหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงในส่วนของเปิดการทำงานมาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ เปิดใช้งานมาแล้ว 251 ชั่วโมงนะครับ หรือเป็นเวลา 10 วันด้วยกันนะครับผม หรือว่ามีการเปิดใช้งานมาแล้วกี่ครั้งนะครับ อันนี้ในตัวอย่างก็เป็น 145 ครั้งนะครับผม รวมไปถึงฟีเจอร์ที่เป็น Trim นะครับผม ซึ่งเป็นฟีเจอร์สำคัญที่ SSD ควรจะมีนะครับสำหรับการช่วย ลบไฟล์ขยะนะครับ กำจัดไฟล์ที่ไม่จำเป็นบน SSD ออกอย่างแท้จริงนะครับทำให้ตัว SSD เนี่ยเหลือพื้นที่ว่างในการทำงาน ในการใส่ข้อมูลเพิ่มในการอ่านเขียนข้อมูลเพิ่มอย่างแท้จริงนะครับ ก็ช่วยให้ตัว SSD ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนฟีเจอร์ Smart ตรงนี้เนี่ย ต้องมีการซื้อเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้ต้องซื้อเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับถึงจะสามารถแสดงสถานะเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะเช็คในส่วนของสุขภาพของ SSD เนี่ยก็ใช้ เวอร์ชันปกติที่ดาวน์โหลดฟรีแบบนี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับ SSD Life ต่อไปครับเป็นอีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยได้เห็นกันนะครับซอฟต์แวร์นี้ชื่อว่า Crystal Disk Info นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแสดงสถานะการทำงานได้ค่อนข้างเยอะกว่า SSD Life ตะกี้นะครับผมไล่มาตั้งแต่แท็บด้านบนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงในส่วนของ อุปกรณ์ SSD หรือว่า Hard Disk ที่มีการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะเรียงตาม partition นะครับหรือ drive ที่เราได้สร้างไว้นะครับ เช่น drive C drive D drive E ตรงนี้นะครับผม ด้านข้างตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ สุขภาพของตัว storage นะครับว่าทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ ด้านล่างเป็นในส่วนของอุณหภูมินะทำงานอยู่ที่กี่องศา ตรงนี้ครับมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ใช้เฟิร์มแวร์รุ่นอะไรนะครับผมเชื่อมต่อผ่าน interface อะไรนะครับแล้ว interface นั้นทำงานที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับชื่อของ partition หรือ drive เนี่ยตั้งชื่ออะไรกันอยู่ รวมไปถึงฟีเจอร์นะครับรองรับฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวย่ออยู่นะครับหลายหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Smart นะครับย่อมาจาก Self Monitoring นะครับผม Analysis and Reporting Technology นะครับก็เป็นการแสดงสถานะการทำงานโดยรวมของตัว SSD ทั้งหมดนะครับผม ด้านขวาเลยครับ ตรงนี้ก็จะลักษณะคล้ายกับซอฟต์แวร์ SSD Life นะครับก็จะเป็นในส่วนของเปิดใช้งานมาแล้วกี่ครั้งนะครับผม เปิดใช้งานมาแล้วกี่ชั่วโมง ผมขออนุญาตเปิด ตัว SSD Life เปรียบเทียบขึ้นมานะครับนี่ครับ เปิดใช้งานมาแล้ว 145 ครั้งนะครับ ซึ่งตรงกับ SSD Life เปิดใช้งานมาแล้ว 251 ชั่วโมง ก็ตรงกับ SSD Life อีกเช่นกันนะครับ หมายความว่าตัว Crystal Disk Info และก็ SSD Life เนี่ย ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในการเช็คสเปคที่ค่อนข้างเที่ยงตรงเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนด้านล่างก็เป็นในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ก็สามารถดูรายละเอียดได้อีกเช่นกันนะครับ ผ่านกันไปนะครับหลายซอฟต์แวร์ ต่อไปเราไปดูซอฟต์แวร์สำหรับการทดสอบกันดีกว่านะครับ นี่ครับ ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Crystal Disk Mark นะครับ ตัวนี้ เป็นซอฟต์แวร์ยอดนิยมนะครับผม และก็เป็นมาตรฐานในการทดสอบอุปกรณ์ storage ในปัจจุบันเลยนะครับ ไล่กันมา ทีละฟีเจอร์ ทีละหัวข้อกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าซอฟต์แวร์นี้เป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ ดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็ ดาวน์โหลดมาลงกันได้นะครับผม เริ่มจากในส่วนของแท็บด้านบนกันก่อนนะครับ ตรงนี้ เลข 5 ตรงนี้นะฮะ Test count นะครับเป็นจำนวนครั้งนะครับที่ใช้ในการทดสอบในครั้งนั้นนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น test size ตอนนี้เป็นขนาด ตัวข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบนะครับ มีมาตั้งแต่ 50 เมกะไบต์ไปถึง 32 กิกะไบต์ก็เลือกกันได้นะครับ มาตรฐานโดยส่วนใหญ่ที่ใช้ test กันก็ประมาณ1กิกะไบต์นะครับ ซึ่งไม่เร็วแล้วก็ไม่นานจนเกินไปนะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของ test drive นะครับ หรือว่าการเลือก partition เลือก SSD นะครับที่เราจะทำการทดสอบ หรือว่าถ้าจะให้ละเอียดกว่านั้นสามารถเลือกโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะทดสอบนะครับ ได้เลยนะครับจากตรงนี้ นะครับสำหรับโหมดการทดสอบเนี่ยก็มี 4 โหมดหลักๆด้วยกันนะครับในการ test ถ้าต้องการ test ทั้งหมดให้กด all ตรงนี้เลยปุ่มเขียวๆ แต่ว่าถ้าจะเลือก test ทีละโหมดก็ได้นะครับ คลิกปุ่มเขียวๆทางด้านหน้าของแต่ละโหมดได้เลย ไล่มาตั้งแต่ตัว SEQ Q32T1 นะครับ ตัวนี้เป็นการทดสอบนะครับ ค่า read แล้วก็ค่า write สูงสุดนะครับของ SSD ที่สามารถทำได้นะครับผม โดยที่เป็นการทดสอบแบบ การเขียนการอ่านข้อมูลหลาย ๆ ไฟล์พร้อม ๆ กันนะครับผม ถัดมาครับเป็น 4K Q32T1 ตัวนี้นะครับเป็นการทดสอบไฟล์ขนาดเล็กนะครับ กล่าวคือเป็นการ random นะครับ การเขียนการอ่านข้อมูลไฟล์ขนาด 4K แบบหลาย ๆ ไฟล์พร้อมกัน ต่อมาครับเป็น SEQ หรือค่า sequential นะครับ ตรงนี้ จะคล้ายกับตัวแรกนะครับ ก็คือ SEQ Q32T1 นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นการทดสอบการ read การ write ข้อมูลนะครับ สูงสุดที่ตัว SSD สามารถทำได้ แต่ว่าเป็นการทดสอบแบบไฟล์เดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น 4K ก็จะคล้ายกับตัวที่ 2 เช่นกันนะครับ ก็คือเป็นการสุ่ม test ไฟล์ขนาด 4K นะครับหรือว่าขนาดเล็กนะครับ แบบไฟล์เดียว นะครับ โอเคครับ ก็ผ่านกันไปนะครับ ในส่วนของ Crystal Disk Mark ซอฟต์แวร์ยอดนิยม ต่อมาครับเป็นอีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นนะครับ ซอฟต์แวร์นี้ชื่อว่า AS SSD นะครับผมซึ่งเป็นมาตรฐานในการทดสอบอีกเช่นกันตัวนี้ เรามักจะนำมาทดสอบ SSD ของ Deva แล้วก็สินค้าตัวอื่นที่เรามีวางจำหน่ายกันหลาย ๆ รุ่นนะครับผมหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Crystal DenMark นะครับ ด้านบนมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการเลือก Drive นะครับหรือว่าตัว SSD ในการทดสอบ อันนี้เราติดตั้งอยู่ตัวเดียวก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ1 GB ตรงนี้นะครับเป็นขนาดไซส์ในการ test นะครับมีตั้งแต่1 GB ไปจนถึง 10 GB ตรงนี้เป็นการเขียนโน้ตครับว่าอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ สมมติ test นะครับ ผมเขียนไป นะครับยกตัวอย่างนะครับการใช้งานนะครับ โหมดการทดสอบครับมี 4 โหมดเช่นกันนะครับสำหรับตัว AS SSD นะครับ ต้องการ test โหมดก็ติ๊กถูกไว้นะครับหรือว่าจะเลือก test แบบบางโหมด ก็ไม่อยาก test โหมดไหนก็ติ๊กออกแล้วกันแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับการ test ในโหมดแรกครับเป็น SEQ หรือค่า sequential นะครับก็คืออย่างที่ได้บอกไปนะครับ อันนี้เป็นโหมดที่คล้ายกับ Crystal DenMark ก็คือเป็นความเร็วการเขียนการอ่านสูงสุดที่ SSD สามารถทำได้ โหมดที่ 2 ก็เป็น 4K นะครับก็คือการสุ่มทดสอบไฟล์ขนาด 4K ซึ่งเป็นไฟล์ขนาดเล็กนะครับแบบไฟล์เดียวนะครับผม โหมดที่ 3 ก็เป็น 4K 64 thread ก็ตัวนี้เป็นการสุ่ม test ในส่วนของไฟล์ขนาดเล็กที่เป็น 4K นะครับแบบ 64 งานพร้อมกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็นค่า ACT time หรือว่าค่า access time นะครับอันนี้เป็นในส่วนของการ ความหน่วงในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ตรงนี้ ยิ่งได้ค่าน้อยนะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็จะมีการสรุปสกอร์ด้านล่างนะครับ สรุปสกอร์ของฝั่งการอ่านข้อมูล สรุปสกอร์ของฝั่งการเขียนข้อมูล แล้วก็จะมารวมตรงนี้สรุปรวมตรงนี้นะครับ ผมก็เข้าใจง่ายแล้วก็ทดสอบได้ง่ายนะครับ โอเค เรามีแถมอีกหนึ่งซอฟต์แวร์ครับเป็นซอฟต์แวร์สุดท้ายนะครับสำหรับการเช็คสถานะ และก็ เหมาะสำหรับทดสอบอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์เนี้ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทดสอบตัว SSD นะครับผมอันนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า HD Tune Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี การเช็คสเปคได้นะครับไปคลิกในแถบของตัว Info นะฮะนี่ฮะก็จะมีในส่วนของ Drive นะครับว่าเราสร้าง Drive นะชื่ออะไรนะครับรองรับฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ มีรายละเอียดเยอะเช่นกัน นะครับ ใช้เฟิร์มแวร์อะไรนะครับ ขนาดความจุเท่าไหร่ buffer เท่าไหร่นะครับ มีขนาดในส่วนของ การ อ่าน speed สูงสุดเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ก็ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ โหมดที่เขามักจะมีการทดสอบกันนะครับ ก็คือในส่วนของการ benchmark ตรงนี้นะครับ ก็สามารถทดสอบได้ทั้งการเขียนการอ่านข้อมูลเลือกได้เลยตรงนี้นะครับผม รวมไปถึงในส่วนของหลายๆอย่างครับ ทดสอบการ benchmark ตัวไฟล์ข้อมูลนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลือกโหมดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นในรูปของตัวกราฟแท่งนะครับผมให้เราได้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตั้งการเขียนการอ่านนะครับผมรวมไปถึงหลาย ๆ โหมดครับ Disk Monitoring นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แสดงสถานะการทำงานนะครับ โดยรวมของตัว storage นะครับผม ต่างๆต่อมาเป็น Random Access นะครับ จะคล้ายๆกับการทดสอบ 4K นะครับ เป็นกับซอฟต์แวร์ก่อนหน้านี้ที่เป็น Crystal Disk Mark กับ ASSD นะครับ Extra Test อันนี้ก็จะเป็นการรวมหลายๆ โหมดในการทดสอบไว้ในตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ หลายๆคนมักจะใช้ในส่วนของเช็คสถานะของตัวฮาร์ดดิสก์กันนะครับ นั่นคือตัว Error Scan นะครับสำหรับการเช็คตัว Bad Sector นั่นเองครับสำหรับการหาว่าตัวฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ย มีข้อมูลตรงไหนเสียหายหรือเปล่านะครับผมก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า HD Tune Pro นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับสำหรับวิธีการทดสอบอุปกรณ์ storage นะครับซึ่งนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับทั้ง hard disk และก็ SSD นะครับผมเชื่อว่าวิดีโอในวันนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ซื้ออุปกรณ์ storage มาแล้วนะครับอยากจะทราบสเปคนะครับอยากจะลองทดสอบกันดูนะครับว่าประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็รบกวนแชร์ต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามนะครับหรือว่าอยากจะให้เรามีการรีวิวสินค้าอะไร อยากจะให้แนะนำเทคโนโลยีอะไรก็โพสต์กันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับผมถ้าเราเห็นคำถามไหนนะครับมีประโยชน์และก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะเนี่ยเราจะนำมาตอบในช่วงของ Deva Tip and Trick ในเทปต่อไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก